แล้วก็มาถึงข้อ 1.2 ของเราแล้วนะครับ กับเรื่องของ scientific method ของเรานะครับ ก็คือเรื่อง element in an experiment นั่นเอง ก็คือ part ที่พี่ได้ค้างไว้เนาะรอบที่แล้วพี่พูดว่าการทดลองนะครับขั้นที่ 4 ของเราเนี่ยเดี๋ยวพี่กลับมาพูดตอนนี้แหละนะครับ ก็คือการทดลองของเรานะครับ เวลาทำการทดลองเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เราควรทราบอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ในสิ่งที่เราต้องการจะทราบเนี่ยถ้าพี่พูดเป็นประโยคไปเลยเป็นคำวิทยาศาสตร์ไปเลยเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นภาพใช่ไหมดังนั้นครับในบทนี้นะครับพี่ก็ยกตัวอย่างครับ case study ของเราในวันนี้นะครับก็คือ the fertilizer case นั่นเองหรือปุ๋ยของเรานั่นเองนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเล่า background นิดนึงก่อนนะครับว่าการลองนี้พี่จะทำอะไรนะครับก็คือถ้าพี่ได้ปุ๋ยมาครับเพื่อนพี่บอกพี่มาว่าเนี่ยปุ๋ยตัวเนี้ยดีมากเลยมี3ตัวก็คือ x y และ z เนาะตามรูปนี้เลยเนาะ x y และ z ให้พี่มาลองใช้ดูโอเคซึ่งพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมรับมาเสร็จพี่ต้องตั้งคำถามแล้วเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่ามันดีจริงไหมตั้ง hypothesis มาก่อนเลยครับตามในรูปเลยก็คือพี่ตั้งมาก่อนว่า all fertilizer can enhance ครับ the growth of plant ก็คือสามารถช่วยให้ต้นไม้ของพี่สามารถโตได้ดีมากเลยทั้ง 3 ยี่ห้อของเราเนาะ3ตัว x y และ z แต่ก่อนหน้านี้พี่ก็ต้องมีการควบคุมก่อนเนาะว่าพี่ต้องเลือกต้นไม้ ก็ต้องเลือกในต้นที่มันมีความเหมือนกันเนาะ are the same kind and age นะครับซึ่งปุ๋ยที่พี่จะใช้นั้นมี 3 ตัวใช่ไหม x y และ z ซึ่งพี่ต้องใช้ปริมาณที่มันต้องเท่ากันเหมือนกันใช่ไหมการรดน้ำปริมาณแสงแดดก็ต้องเหมือนกันให้หมดเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือพี่จะทดลองอย่างละ 3 ครั้งนะครับแต่ว่าสมมุติว่าพี่ทำการทดลองครบมาแล้ว 3 ครั้งและได้ผลตามตารางครับทีนี้ตอนจบพี่ก็เลยสรุปมาว่า fertilizer X Y and Z นะครับสามารถช่วยให้ต้นไม้ของพี่นั้นโตได้ดีมากๆเลยคำถามตรงนี้แหละครับคำถามถ้าน้องๆครับเห็นการทดลองแบบนี้ hypothesis แบบนี้ conclusion แบบนี้คิดว่ามันสมบูรณ์แล้วหรือยังเนาะตึ๊ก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 อาจจะมีหลายคนตอบว่าใช่ครับมันสมบูรณ์แล้วอาจจะยังไม่ถูกก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวจะมาฟังคำตอบกันเนาะแต่ว่าก่อนจะไปฟังคำตอบพี่จะมีตัวอย่างอันนึงที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเรามากนะครับที่จะพูดถึงเรื่องนี้ได้นะครับในชีวิตของเรานะครับเรามักจะนึกย้อนไปถึงว่าในการทดลองหรือว่าในการที่เราดูโฆษณาเนี่ยเขาจะมีการทดลองแอบแฝงอยู่เช่นอะไรเนาะเช่นโฆษณาครับโฆษณาครีมทาผิวนะครับโฆษณาครีมทาผิวเนาะเคยเห็นกันไหมเวลาที่เขาจะโฆษณาว่าแบรนด์นี้ดียังไงนอกจากจะบอกสรรพคุณแล้วเขาทำอะไรอีกครับเขาจะมีการเปรียบเทียบข้างหนึ่งก็จะมีเขาจะมี2ฝั่งเนาะแบ่งซีนมาเป็น2อันอันแรกจะเป็น before before เป็นยังไงก็คือเป็นผิวที่อาจจะยังไม่ได้ทาครีมนั้นลงไปแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็น after ใช่ไหม after ก็คือเป็นผิวที่เขาทามาแล้วหลายๆวันแล้วก็มาเปรียบเทียบกันใช่ไหมครับการทดลองของเราก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูที่หน้าการทดลองของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวดูที่ตารางเลยนะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพี่มี condition 3 อัน ซึ่งก็คือต้นไม้บวกกับปุ๋ย x y และ z นะครับ 3 อันนี้ซึ่งถ้าเทียบกับในโฆษณาที่พี่เล่าไปเมื่อกี้ครับ มันเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังทำ after มันคือมีต้นไม้และใส่ปุ๋ยเข้าไป ดังนั้นมันยังขาดอยู่หนึ่งอย่างครับ มันขาดหนึ่งอย่างนะหลายคนอาจจะเริ่ม get ได้ละ เริ่มจับได้ละว่าสิ่งที่มันหายไปนั้นคือการทดลองที่ 4 ครับ ก็คือ before และ before เป็นยังไง มันก็คือการที่พี่เอาต้นไม้เปล่าๆนั่นแหละ มาดูเลยว่าถ้าปลูกต้นไม้แบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยพวกนี้มันจะเป็นอย่างไรเนาะ โอเค ทีนี้มันจะมีคำศัพท์ครับ อันนี้เรื่องสำคัญแล้ว ตอนนี้ element ที่เกิดขึ้นใน experiment ของเราเนี่ยมีมา 2 ตัวแล้วนะครับ โอเค มันชื่อว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นจะไปดูกันเนี่ย เราก็จะพบว่าหากพี่เพิ่มการทดลองที่ 4 ที่เป็นตัว before มาเมื่อไหร่อ่ะ conclusion ของพี่จะผิดแล้วอ่ะผิดยังไงลองดูหน่อยซิอ่ะทุกคนจะเห็นได้ว่าการทดลองที่ 1 นะครับ ต้นไม้ใส่ปุ๋ย x โตมา 5.2 ใช่ไหม ต้นไม้ใส่ปุ๋ย y เป็น 6.7 ต้นไม้ใส่ปุ๋ย z เป็น 8.5 แต่ถ้าต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยเลย จะเป็น 6 ใช่ไหม ดังนั้นการทดลองพี่ตอนนี้ครับ conclusion ที่พี่ตั้งมาตอนแรกที่บอกว่าปุ๋ย x y และ z นั้นช่วยให้ต้นไม้ของพี่เติบโตได้ดีนั้น มันเลยไม่ถูกต้องดูจากตรงไหนเนาะก็คือตัว x และตัวที่พี่เป็น before นั่นเองนะครับ จะพบว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ใช่เนาะมันไม่สอดคล้องกับ conclusion ของเรานะครับอ่ะทีนี้ดังนั้นพี่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ตอบอย่างนี้มันจะผิด ถ้างั้น conclusion ใหม่ของพี่เป็นอะไรเนาะพี่ต้องเปลี่ยนครับเป็น fertilizer Y และ Z เท่านั้นที่จะช่วยให้ต้นไม้พี่โตได้ แต่ไม่ใช่ X นะครับ ดังนั้นน่ะจากที่เห็นนะครับ การที่พี่เติมตัว before เข้ามาเนี่ยก็คือต้นไม้เปล่าๆเนี่ยครับมันจะทำให้การทดลองของเรามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเติมเข้าไปอ่ะสิ่งแปลกปลอมที่เราเติมเข้าไปเหล่านี้ซึ่งก็คือปุ๋ยมันมีผลมากน้อยเพียงใดเนาะโอเค ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญแล้วครับคำศัพท์ที่เราใช้ครับเกี่ยวกับ 2 ตัวนี้นะครับก็คือคำแรกครับคือคำว่า control หรือตัว before บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคำว่า control มันคือแปลว่าควบคุมหรือเปล่านะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เนาะ control ก็คือตัว original ครับ เอาง่ายๆเลยคือ the original อะไรก็ตามที่เราเอามาใช้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันเลย หยิบมาเลยครับ หยิบมาทดลองเลย ตัวนี้เราจะเรียก control ทุกครั้งครับ และที่เหลือล่ะเรียกว่าอะไร เราจะเรียกมันว่า sample ครับ sample ก็คือการที่เราเอา control นั่นแหละ มาเติมแต่ง มาตัด มาเพิ่ม มาเปลี่ยนอะไรบางอย่างเข้าไปเนาะ จริงๆแล้ว sample เอาความหมายง่ายๆก็คือตัว control ครับ แต่ว่าเรามีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนาะ เติม x x x ซึ่งอะไรก็ไม่รู้ เราสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ ก็เรียกว่าเป็น sample แล้วนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ก็คือ 2 คำแรกที่เราจะได้เจอ 2 คำนี้ครับใน GED Science นะครับ คือคำว่า control กับ sample นั่นเอง อ่ะนอกจากนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ GED Science ชอบถามถึงคือคำว่า variables ซึ่งก็หมายถึงว่าตัวแปรนั่นเอง อ่ะทีนี้ลองนึกย้อนไปเนาะว่าเป็นตอนที่เราเรียนอยู่โรงเรียน เราจะมีการทำโครงงานเนาะโครงงานอ่ะนึกสภาพตอนกลับไปทำโครงงานต้องทำอะไรบ้างนะ เราก็ต้องมีการทำการทดลองใช่ไหมแล้วก็เราจะมีการที่เราต้องตั้งตัวแปร ตั้งตัวแปรจำกันได้ไหมครับ ตัวแปรในโครงงานมีอะไรกันบ้าง ภาษาไทยก็ได้เนาะภาษาอังกฤษก็ได้ เอาแบบภาษาไทยก่อนละกัน ตัวแปรนะครับมีอยู่ 3 ตัว ได้แก่ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมเนาะอ่ะถ้าภาษาอังกฤษจะเขียนแบบนี้ครับ อันแรกครับ independent variable หมายถึงตัวแปรต้นนะ ขออนุญาตย่อนะครับ เขียนคำว่าต้นนะครับ อันที่2นะครับเรียกว่า dependent variable หรือตัวแปรตาม อันที่ 3 control variable เรียกว่าตัวแปรควบคุมนั่นเองนะครับ ในข้อสอบของ GED Science นะครับเขาจะมี passage มาให้ หรือบางครั้งอาจจะมีเป็นตารางการทดลองมา แล้วให้เราระบุครับ ระบุตรงๆไปเลยว่าตัวแปร independent dependent หรือว่า control มันเป็นอะไรนะครับโอเค ทีนี้บางคนก็นั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ตัวแปรต้นหรือว่า independent variable เนี่ย มันดูจากอะไรนะ dependent หรือตัวแปรตามเนี่ย มันหาได้ยังไงนะ หาง่ายๆได้ยังไง หรือแม้กระทั่ง control variable เนี่ย มันดูจากอะไรเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาดูกันว่า เดี๋ยวสอนให้ดูว่าทำยังไงถึงจะดูอย่างง่ายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ independent variable ของเรา independent variable ของเรานะครับ อ่ะ พี่ให้เลยครับคำถามง่ายๆครับ What aspect are we adding, adjusting or altering ก็คือเราเปลี่ยนแปลงอะไรใน sample ครับ เราเปลี่ยนแปลงอะไร sample เรารู้ว่า sample ของเราอะคือ control ใช่ไหม บวกอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม x x x ไปใช่ไหม เจ้า x x x ตัวนี้แหละ คือ independent variable ครับ อ่ะ อย่างในเรื่องของเราเนาะคือต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ตัวเราคือ control ใช่ไหมแต่ว่าอันอื่นนะครับ ต้นไม้บวกปุ๋ย ปุ๋ยคือสิ่งที่เราบวกเข้าไปใช่ไหมครับ ดังนั้นปุ๋ยนั่นแหละคือ independent variable นั่นเอง หรือบางคนหา keyword เจอก็คือคำว่า add adjust change altering อะไรบางอย่างเหล่านี้สามารถจับคำเหล่านี้ได้ครับ ถ้าเจอใน passage พวกเหล่านี้ทั้งหมดจะถือว่าเป็น independent variable ไปเลยนะครับอ่ะมาดูแบบที่ 2 กันนะครับ คือ dependent variable หรือว่าตัวแปรตาม ตัวแปรตามดูจากอะไรเนาะ ตัวแปรตามนั้นดูมาจากว่า what aspect are we recording or measuring ก็คือเรากำลังวัดอะไรอยู่ เราอยากรู้อะไร เรากำลังดูผล ผลเป็นอย่างไรนะครับ อย่างในเรื่องของเรา ผลที่เราต้องการจะดูคือ height of plant นะครับ คือตอนจบนี่แหละที่เรากำลังดูอยู่ว่าบันทึกว่าต้นไม้ของเราโตได้สูงแค่ไหนนั่นเองใช่ไหมอ่ะทีนี้บางคนครับไปเจอใน passage มา แล้วเจอคำว่า record measuring บางคนเจอคำว่า know หรือว่า มีการที่เขาบอกว่า observe ครับ บางคนก็ใช้ว่า observe นะครับ ก็ถือว่าเป็น dependent ได้ทันทีครับ ง่ายๆมากเลย คือบางคนเจอแล้วแค่คำเหล่านี้ก็ระบุได้ทันทีว่าเป็น dependent และอันสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกว่า control variable เนาะ บางคนเริ่มงงแล้ว เอ๊ะ control กับ control variable อ่ะมันเขียนคล้ายกันมากเลย มันเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่า แต่นี้ต้องเป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับนักเรียนไทยอาจจะไม่เป็นปัญหามาก เพราะว่า 2 ตัวนี้มันแปลไม่เหมือนกันเลย ถ้าเป็นนักเรียนไทยเนาะ control ก็คือตัวอ้างอิง control variable คือตัวแปรควบคุม แต่ถ้าเป็นเด็กฝรั่งอ่ะ เขาจะเริ่มงงแล้ว เพราะว่ามันเขียนเหมือนกัน คือ control กับ control variable แล้วมันต่างกันยังไงเนาะอ่ะเอาแบบง่ายๆครับ control นั้นก็คือสิ่งที่เราเอามาเลยเนาะ เป็นตัว original one เท่านั้นนะครับ แต่ว่า control variable เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน control variable เป็นอะไร control variable นั้นก็คือ what aspect are we keeping to be the same ครับ เราจะควบคุมอะไรให้มันเหมือนกัน ทำไมต้องควบคุม ควบคุมไม่ให้เกิดผลอะไรที่มันกระทบต่อการทดลองของเราครับ อ่ะ any interference เนาะ ถ้าเราไม่ทำไม่มี control variable สิ่งที่ตามมาคือการทดลองเราจะผิดพลาด เช่นอะไร เช่น พี่ทำการทดลองอันนี้แหละที่เราบอกกันไปเนาะที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ แล้วบางคนอาจจะถามว่า พี่ถ้าพี่ใช้ต้นไม้ number 1อ่ะเป็นผักชี ต้นเบอร์2อ่ะเป็นกุหลาบ ต้นเบอร์3เป็นกะหล่ำปลีได้ไหมอ่ะมันไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าต้นไม้มันคนละอย่างกันนะครับ เพราะนั้นน่ะหนึ่งในสิ่งที่เป็น control variable ก็คือเช่น type of plant ซึ่งพี่ได้เขียนไว้แล้วเนาะในหน้าที่1เนาะ type of plant แต่ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวเราก็ให้ดูกันไปเรื่อยๆเนาะอ่ะซึ่งมันก็คือบรรยากาศรอบๆนั่นแหละว่าเราต้องควบคุมอะไรที่มันให้มันเหมือนกัน ปริมาณน้ำปริมาณแสง ปริมาณดิน ปุ๋ยปริมาณที่เราใช้ในปุ๋ยเนาะเราต้องใช้ปุ๋ยในปริมาณเท่ากันใช่ไหมเราใช้ปุ๋ยคนละชนิด แต่ปริมาณต้องเท่ากันเนาะเราใส่ x ไป100 y 200 z 300 ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะรบกวนการทดลองของเรานั่นเองเนาะโอเคเนี่ยคือ 3 ตัวที่สำคัญครับ จริงๆ มันรวมเป็น1เนาะเราเรียกว่า variables แต่ว่ามันแบ่งเป็น 3 ชนิดคือ independent dependent และ control variable ซึ่ง 3 ตัวนี้ครับ ออกทุกครั้งใน GED Science ครับ อย่างน้อย 1 ข้อต้องมีแน่นอนครับ และ element สุดท้ายครับ เราจะเรียกมันว่า reliability อ่ะบางคนสงสัยว่ามันคืออะไรเนาะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนักเรียนทุกคนเคยทำหมดแล้วล่ะในโรงเรียนนะครับอ่ะโอเค นึกย้อนกลับไปนะครับ ตอนที่เราทำการทดลองในโรงเรียนนะครับโอเค เวลาทำการทดลองเนี่ย เราต้องทำกี่ครั้งครับขั้นต่ำตึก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 บางคนบอกว่า 3 ครั้งบ้าง บางคนก็ 5 ครั้งบ้าง แต่ว่ามีใครเคยทำแบบครั้งเดียวไหมวัดทีเดียวจบเลยเอาค่านั้นมาตอบเลยนะฮะโอเค บางคนก็ทำครั้งเดียวเนาะบางคนก็สงสัยว่าทำไมนะทำไมจะต้องทำหลาย ๆ ครั้งทำไมการทดลองต้องทำซ้ำๆทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วคำตอบก็ต้องได้เหมือนเดิมใช่ไหม มีประเด็นอยู่ครับอันเนี้ยอย่างเช่นสมมุติว่าพี่บอกว่าอ่ะอยากให้วัด pH ของน้ำส้มตัวนี้หน่อยซิสมมตินักเรียนก็ไปวัดมาแล้วปุ๊บ วัดมาแล้วสมมุติว่าได้ 5.9 สมมุตินะครับ 5.9 pH ของน้ำส้มตัวนี้ พี่ก็เลยถามว่าเนี่ยวัดมากี่ครั้งได้ 5.9 อ๋อวัด 1 ครั้งครับ แล้ว ค่านี้ มันฟลุกหรือเปล่าที่จะได้มาค่านี้ออกมา บางคนก็เริ่มสงสัยแล้วเอ้ยหรือว่ามันผิดพลาดวันการวัดครั้งเดียวมันไม่มีอะไรการันตีใช่ไหมว่าการทดลองของเราเนี่ยมันถูกต้อง เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์จะทำกันก็คือ เราจะมีการทำทดลองซ้ำๆครับ ซ้ำทำไม ซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราได้มา มันออกมาเป็นแบบนั้น ความจริงเป็นแบบนั้น ค่าที่ออกมาเป็นค่านั้นจริงๆนะครับ แล้วเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของการทดลองด้วย ซึ่งความน่าเชื่อถือนี้เราก็เลยเรียกกันว่า reliability นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งพี่ก็ได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นแล้วเนาะตรงสีเขียวครับอ่ะว่า each condition เนาะ is repeated at least three times ทำการทดลองอย่างน้อย 3 ครั้งนะครับ ก็คือแต่ละ condition เนี่ย number one เนี่ยพี่ก็ทำไปแล้ว 3 ต้นเหมือนกันเลย ได้ผลออกมาเหมือนกัน 5.2 นะครับ เป็นต้น ทีนี้ส่วนใครอยากรู้ว่า reliability มันแปลว่าอะไรเนาะมันก็คือ the consistency of measurement ครับ คือค่าความน่าเชื่อถือหรือความคงที่ของการทดลองนั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่การทดลองทุกการทดลองนั้นจะต้องกระทำขึ้นมาแล้วก็ควรมีครับ หรือหนึ่งสิ่งที่เราจะสังเกตได้ครับ จากข้อสอบ GED เขาจะพูดเลยครับว่า reliability แปลว่าเขากำลังกล่าวถึงว่าเราต้องมีการทำซ้ำแล้วนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็ได้รู้กันแล้วว่า element ของเราเนี่ยมันมีตั้งหลายตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไร มี control ใช่ไหมคือ the original one มีตัว sample ซึ่งคือการเอา control มาเติมแต่งอะไรบางอย่าง มาเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนาะ ตัวที่ 3 เราก็คือเป็น variable หรือว่าตัวแปร ซึ่งมันแบ่งเป็น 3 ตัวย่อยๆอีกก็คือ independent ตัวแปรต้นเลือกอยากจะเปลี่ยนอะไร dependent variable เราต้องการดูอะไร และ control variable เราต้องเก็บอะไร เราต้องทำการควบคุมอะไรเพื่อให้การทดลองของเรานั้นมีประสิทธิภาพสูงที่สุด และตัวสุดท้ายของเราก็คือ reliability หรือการทำซ้ำนั่นเองครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ พี่ก็จะให้นักเรียนนะครับได้ลองทำ practice ไปพร้อมๆกันกับพี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ตัวอย่างการทำ practice ให้กับนักเรียนนะครับ